สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เนจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของยา ฆ่าเชื้อแบบธรรมชาติ สาม สามอย่างนะ จริงๆแล้วมันมียาฆ่าเชื้อแบบธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติหมายความว่าทำมาจากธรรมชาติ หรือว่าสกัดมาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะ วันนี้ที่ใส่หมวกเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ผมเยอะและผมมันฟูนะคะ ก็เลยต้องหาหมวกมา มาใส่เพื่อให้หัวมันยุบ ไม่ต้องไปเสียเวลาทำผม อ่า เราพูดถึงยาปฏิชีวนะธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ ยาปฏิชีวนะธรรมชาติเนี่ยข้อดีก็คือสกัดมาจากธรรมชาติเนาะ เพราะเวลาที่เราใช้ยาฆ่าเชื้อที่เป็นยาปฏิชีวนะที่เป็นเคมีเนี่ย ใช้ไปใช้ไปจะเกิดปัญหาดื้อยา การเกิดปัญหาดื้อยาคือต้องใช้ยาเพิ่มมากขึ้น เออ เพิ่ม เพิ่มปริมาณยานะ เสร็จแล้ว เอ่อ เพิ่มปริมาณยาแล้วก็ไม่ดีขึ้น ก็กลายเป็นเขาเรียกว่าภูมิเพี้ยน ภูมิ เอ่อ พวก เอส แอล อี แบบนี้เนาะ เหตุผลที่ภูมิเพี้ยนก็เนื่องจากทุกๆยาเคมีนะคะ ยาปฏิชีวนะหรือยาอะไรก็ตาม เวลาที่กินเข้าไปเนี่ยร่างกายเนี่ยมันจะเกิดปัญหาก็คือจุลินทรีย์ตัวที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะแข็งแรง ส่วนจุลินทรีย์ตัวที่ดีเนี่ยก็จะมีปัญหาง่อยเปรี้ยเสียขา เพราะว่าการที่เรากินยาฆ่าเชื้อหรือว่ากินยากดภูมิ ยากดฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่นั่นคือกระบวนการในการแทรกแซง การทำงานของร่างกายนะคะ ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่สามารถทำงานเป็นปกติได้ ภูมิต้านทานของเราก็จึงง่อยเปลี้ยเสียขา อันนี้มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่ถามว่ามันดีมีประโยชน์ไหม มันมีประโยชน์ในกรณีที่แบบการติดเชื้ออย่างรุนแรง หรือว่าการที่ร่างกายอักเสบเป็นเวลายาวนานไม่หายสักที การใช้ยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อเนี่ยก็เป็นการช่วยแล้วก็แก้ปัญหาโดยเฉียบพลัน แต่ประเด็นก็คือต้องตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะว่าเมื่อระยะเวลา สามสี่ เดือนไปแล้วเนี่ยร่างกายต้องกลับมาเป็นปกติดีขึ้น อันนี้ถือว่าเราใช้ยาอย่างอย่างมีระบบแล้วก็ถูกวิธีเนาะ แต่ถ้าหากว่า หกเดือนก็แล้ว ปีนึงก็แล้ว ทั้งปีทั้งชาติ ไม่หายแล้วก็กินยาซ้ำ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 แบบนี้เขาเรียกว่าใช้ยาไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้พอบางคนเนี่ยก็ยังแก้ไขตัวเองไม่ได้เนาะ ก็คือเหมือนมันติดเชื้ออยู่ตลอด ป่วยตลอด จะด้วยการที่ปฏิบัติอาหารไม่ไม่เคร่งครัด บางคนเนี่ยกินน้ำตาลอยู่เลยเนาะ กินน้ำตาลตลอดเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาการอักเสบได้ดีมากเลยนะคะ ตัวน้ำตาล ตัวแป้ง ตัวอาหารแปรรูปพวกนี้เนาะ ยังไม่รวมการใช้ยาเคมีนะคะ แล้วก็พฤติกรรมการนอนไม่ค่อยหลับ ไม่ค่อยหลับ ไม่ค่อยนอน พฤติกรรมที่ไม่มีการระบายพิษ การไม่ขับถ่ายแบบนี้ มันส่งผลเสียกับร่างกายทั้งสิ้นเลยค่ะ ทีนี้วันนี้เรามาพูดกันถึง แล้วถ้าเกิดว่าเรากินยามากเกินไปแล้วเนาะ เกิด เขาเรียกว่า เขาเรียกมีอาการดื้อยาแบบเนี้ยเราจะทำยังไงดี ซึ่งยาธรรมชาตินะคะเพื่อนๆที่มีอยู่ในตามธรรมชาติเนี่ยเป็นยาฆ่าเชื้อธรรมชาติมันจะมีอยู่หลากหลายมากเลยค่ะ มีตั้งแต่ไม่ต้องเสียตังก็มีแต่ว่ายังไม่พูดในคลิปนี้นะ สรุปแบบนี้นะ อันดับแรกเลยก็คืออันนี้ยาเขาเรียกว่ายาปฏิชีวนะโดยธรรมชาตินี่คือเกลือดำนะคะ มีคนก็ถามเนเหมือนกันว่าตอนนี้ยังกินเกลือดำอยู่ไหม เพราะว่าเนทำคลิปเยอะมาก ทำมาเมื่อปีที่แล้วเกือบสองปีเนาะ แล้ว มีคนถามว่ายังใช้อยู่ไหม ใช้อยู่ทุกวันเลย กินอยู่ทุกวันเลยนะคะ แล้วเวลาลูกป่วยที่บ้านป่วยก็จะใช้ตัวนี้แทนยาฆ่าเชื้อ เพราะว่าในเกลือดำเนี่ยเขามีความเป็นกำมะถัน ความเป็นกำมะถันเนี่ยเขาจะมีเอ่อเหมือนกับเป็นยาปฏิชีวนะ โดยธรรมชาติอะค่ะ สำหรับเวลาเจ็บคอ หรือเวลารู้สึกว่าตัวร้อนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนี่ยก็จะชงครึ่งครึ่งช้อนชาบางทีก็หนึ่งช้อนชาให้ลูกชายนะ ตัวเองด้วย คนในครอบครัวใครก็ตามที่มาอยู่ในแวดวงการเนี้ย ก็จะใช้อันเนี้ยเป็นยาปฏิชีวนะธรรมชาติ เพราะว่าข้อดีของเกลือดำก็คือทำให้ชุ่มคอ คอไม่แห้งนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ปวดหัว ตัวร้อน อ่า เกลือดำตัวนี้นะ ถามว่าทำไมถึงไปช่วยแก้ปวดหัว ตัวร้อน อ่า แล้วก็แก้เจ็บคอ แก้ปวดท้อง ลดกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้เนาะก็เพราะว่าเขามีกำมะถันนะคะ ตัวกำมะถันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ จุลินทรีย์ในที่อยู่ในเกลือดำเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับการหมักหรือการหมักหมมอะไรสักอย่าง แต่จริงๆมันคือการหมักหมมของแร่ธาตุทั้งหมด แปดสิบสี่ ชนิดนะคะ มันจะมีกลิ่นเนาะ แล้วกำมะถันเนี่ยเขาช่วยขับล้างสารพิษด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็คือช่วยฆ่าเชื้อด้วย เวลาสัก เนพูดเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อเนนะลองไปทดลองดูนะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะ ท้องอืด เหมือนกับเลอเปรี้ยวอะไรแบบเนี้ย แล้วกินเกลือดำเข้าไป ทานไปนานๆนานๆ ร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หรือคนที่กำลังมึนๆเวียนเวียนศีรษะนะคะ ก็ชงกับน้ำธรรมดาได้ จะน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นได้หมดเลยนะคะ ชงแล้วก็ดื่มสักครึ่งหรือปลายช้อนชา อันนี้คือเป็นยาฆ่าเชื้อที่เป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องไปกินยาเคมีก็ได้นะ ถ้า ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย เพื่อป้องกันการดื้อยาด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ใช้ ใช้อม ใช้ดื่ม ใช้กิน ใช้ทา ใช้ได้ทั้งภายในภายนอกเลยคือตัวนี้ เกลือดำกาลานามักนะ ต่อไปอีกอันนึงก็คืออันนี้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีมาก มาก แล้วต้องใช้เหมือนกัน เพราะเนใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งเพื่อนๆจะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้นะ คือประเด็นก็คือขอให้เลือกที่มันไม่มีกลิ่นเนาะ ไม่มีการแต่งสีแต่งรสแต่งกลิ่น ธรรมชาติบริสุทธิ์ แบบนี้มันจะทานได้ง่ายนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเขาเป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆ คุณสมบัติเขานะ เพราะว่าเขามีเขาเรียกว่า สารอิเล็กโทรไลต์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกรดลอริกที่มีอยู่ในนมแม่เนี่ย ในน้ำมันมะพร้าวเขาจะมี แล้วเวลาที่เราดื่มน้ำมันมะพร้าว จะใช้วิธีดื่มหรือจะใช้ทำกลั้วคอเหมือนเกลือดำนี้ก็ได้ แต่ข้อแตกต่างกันก็คืออาการซ่านพิษอ่ะก็มีเหมือนกันทั้งสองตัวนะ อย่างเกลือดำทานไปเยอะๆก็จะมีอาการเขาเรียกว่าอาการซ่านพิษกระทุ้งพิษลักษณะแบบนี้ เพราะว่าคุณสมบัติของเขาคือไปดึงพิษออกจากตับออกจากหลอดเลือด หมายถึงตัวเกลือดำเนาะ ส่วนตัว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยกิน บางครั้งก็จะมีอาการที่แบบเหมือนผะอืดผะอมจะอาเจียนลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล้างลำไส้ด้วย เป็นตัวที่เพิ่มจุลินทรีย์ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดี เช่นเดียวกับมะพร้าว เช่นเดียวกับเกลือดำเหมือนกัน ตัวนี้เวลาใครที่ที่ป่วย กลุ่ม เอช ไอ วี หรือว่าพวกที่มีการติดเชื้อ พวก เอส แอล อี ทั้งเกลือดำทั้งตัวนี้ทานได้หมดเลยนะ เพราะตัวนี้จะเป็นอย่างที่เนบอกก็คือมี ยาปฏิชีวนะอ่อนๆ เพราะว่าเขาช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีนะคะ วิธีดื่มก็คือใช้ดื่มได้ทั้งภายในทั้งภายนอก แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือเกลือดำเนี่ยความเค็มก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นนะ คอก็จะไม่ค่อยแห้ง แต่ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเห็นเป็นไขมันเนาะ แต่ว่าเป็นไขมันที่อิ่มตัวนะคะ คำว่าไขมันอิ่มตัวก็คือโมเลกุลของเขาเนี่ยมาเป็นคู่คู่คู่ค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ว่าไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนี่ยโมเลกุลเขาจะมีแค่ขาขาเดียวนะ อันนั้นไม่ต้องไปอธิบายก็ได้เดี๋ยวงงนะ สรุปน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็น น้ำมันที่เป็นไขมันอิ่มตัว เขาก็จึงไปช่วย เวลากินเข้าไปแล้วนะคะ ไปเพิ่มไขมันตัวดีนะ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นเขาเรียกไขมันทรานหรืออะไรไม่ต้องไปกังวลว่ากินกะทิกินมะพร้าว อะไรที่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติเกี่ยวกับมะพร้าวไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นเรื่องของไขมันอุดตันไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวที่ล้างไขมันตัวที่ไม่ดี เพิ่มไขมันตัวที่ดีต้องใช้ ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ยิ่งสกัดเย็นเนี่ยจะยิ่งดีมาก เพราะว่าการสกัดเย็นมันก็เป็นแบบออร์แกนิกเนาะ ร่างกายก็จะได้รับสารอาหารที่ดีๆเต็มๆนะคะ วิธีการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยสามารถที่จะดื่มก่อนนอนก็ได้ หรือว่าทำ oil pulling อย่างที่เนยเคยอธิบายไป ทำ oil pulling แล้วเสียดายก็กลืนลงคอไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าเวลาแบคทีเรียที่มากับมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวแล้วมันจะไป ลงไปกระเพาะแล้วมันจะเป็นอะไร เพราะในกระเพาะเราค่า พี เอช เป็นกรดสูงนะคะ แบคทีเรียเขาจะอยู่ไม่ได้เนาะ ตัวนี้ใช้ภายนอก ถ้าเราใช้ทาผิวคนที่ผิวแห้งจะแห้งมากขึ้นนะ นอกจากใช้เช็ดเครื่องสำอางเนาะ ส่วนคนที่ผิวมันเนี่ยจะช่วยทำให้ ทำให้ผิวลดการมันได้เนี่ยในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักเวลาดื่มน้ำมันมะพร้าวแทนเนี่ยน้ำมันมะพร้าวเขาจะให้พลังงานเลยพอร่างกายได้เลยในน้ำมันมะพร้าวแบบนี้นะคะ ร่างกายนำไปใช้ได้เลย แล้วก็เป็น มีสารอิเล็กโทรไลต์เหมือนกับเกลือดำแบบเนี้ยเนี่ยคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวนะอ่าทีนี้มาอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ดีมากเลยนะคะ ในตอนนี้ก็คือตัวเบต้ากลูแคน ซึ่งเบต้ากลูแคนเนี่ยถูก จัดให้เป็นสารอาหารที่ดีที่สุดในโลกในวงการนักวิทยาศาสตร์ วงการชะลอวัย วงการเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการใช้ใช้ธรรมชาติบำบัดเนาะ แล้วก็ใช้เบต้ากลูแคนเนี่ยมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ โรคมะเร็ง คนที่แพ้ยาปฏิชีวนะ หรือคนที่เอ่อแพ้ยาเนาะ หรือคนที่ดื้อยาลักษณะแบบนี้ใช้ยาไปแล้วไม่ได้ผล แล้วเบต้ากลูแคนเนี่ยยังตอบโจทย์ในเรื่องของความงามด้วยนะ เอ่อชะลอวัยย้อนวัยลักษณะแบบนี้ถูกนำมาใช้ในวงการพวกนี้นะคะ ข้อสำคัญก็คือยังยังมามีส่วนช่วยในเรื่องของคนที่เป็นภูมิเพี้ยน ภูมิที่มันมากเกินลักษณะแบบนี้แล้วก็ผิดเพี้ยนแบบนี้ ซึ่ง แต่ก็ต้องเลือกเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์มีหลายยี่ห้อเนาะ เอ่อเบต้ากลูแคนนี่ไม่ได้มียี่ห้อเดียวนะคะ ในประเทศนี้มีเยอะ แต่ว่ายี่ห้อที่จะดีที่สุดวิธีการเลือกนะคะ เพื่อนๆก็คือดูปริมาณกลูแคนในหนึ่งแคปซูลเนี่ยว่ามีปริมาณแค่ไหนดูนะ เพราะว่าเวลาที่ปริมาณในแคปซูลเยอะเนาะ เราก็จะได้ปริมาณกลูแคนเต็มๆ อันนี้คือวิธีการเลือกวิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่สองต้องดูด้วยเป็นผลิตมาจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วการสกัดเบต้ากลูแคนเนี่ยใครๆก็สกัดได้ แต่ว่าการใช้เทคโนโลยีที่เป็นชีวภาพเนี่ยมันจะทำให้เกิดความใกล้เคียงใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติมากที่สุด หมายความว่าเหมือนเรากับว่าเราเอาสดๆมาทานเลยอะค่ะ แต่ข้อดีของการที่เขาใช้เทคโนโลยีชีวภาพสกัดให้เราเนี่ย คือเราไม่ต้องไปกินกลูแคนในปริมาณที่เยอะ ถ้าเกิดว่าเรากินสมมุติว่าเรากินข้าวโอ๊ตเนาะ เราต้องกินทีเป็นหลายกระบุงหลายกระบุงแบบเนี้ย ซึ่งมันจะได้อย่างอื่นมาด้วย แต่ว่าการสกัดเนี่ยคือเราจะได้สารสกัดที่เป็นจากเป็นเบต้ากลูแคนไปเลยนะคะ แล้วอันนี้จะบอกแบบนี้นะคะ อย่างที่หลายคนทราบเนาะว่าในกระเพาะของเราเนี่ย คือในกระเพาะเนี่ยความเป็นกรดอ่ะมันจะมีเท่ากับ สองถึง สองจุดห้า ค่า พี เอช นะ หมายความว่าจุลินทรีย์อะไรก็ตามที่กินเข้าไปเนี่ยมันตายหมดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ากระบวนการในการผลิตเบต้ากลูแคนที่เนบอกเนาะที่ใช้ชีวภาพ แล้วเขาผลิตและสกัดออกมาเมื่อเวลากินเข้าไปปุ๊บ ยังไม่ทันลงกระเพาะนะคะ ร่างกายไม่ต้องไม่ต้องย่อยนะ ร่างกายจะสามารถดูดซึมแล้วก็ส่งเสิร์ฟไปให้เซลล์เม็ดเลือดขาวได้เลย อันนี้คือกระบวนการในการที่เขาเขาเรียกว่าระบบการ ผลิตแบบว่าที่มันสามารถที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องเอาไปลงกระเพาะเหมือนเรากิน สมมติเรากินโยเกิร์ตหรืออะไรแบบนี้ บางทีเราไม่ได้จุลินทรีย์ที่ครบ เนื่องจากว่าพอไปลงกระเพาะปุ๊บตายเกลี้ยงค่ะ จะเหลือก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นเราถึงกินแล้วเราก็เลยมองว่าเอ้ยกินโยเกิร์ตไปไม่รู้กี่ถ้วยกี่ถ้วยแล้ว มันก็ยังไม่ได้เห็นผล ชัดเจนแต่ตัวของเบต้ากลูแคนเนี่ยด้วยกระบวนการการผลิตของเขานะคะ มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมตั้งแต่ยังไม่ลงกระเพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเวลาทานเนี่ยให้ทานก่อนอาหารสองชั่วโมง อย่าไปทานปะปนกับอาหาร เพื่อไม่ให้เสียของเนาะก็อันนี้นะคะเบต้ากลูแคนที่เนจะแนะนำก็คืออยากให้เลือกสายพันธุ์ด้วย หนึ่งสามหนึ่งหก ดี นะคะสำหรับเพิ่มภูมิต้านทาน รักษามะเร็ง ภูมิแพ้ ภูมิเพี้ยน แล้วก็ช่วยลดไขมันในหลอดเลือด ถ้าเราต้องการเบต้ากลูแคนในแบบนี้เนก็จะแนะนำ Your Beta Glucan นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อมาได้นะคะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดีนะ สุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตที่มีชีวากันนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองค่ะ